สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวแก้วเยติ TYESO ว่ามันจะเก็บความเย็นได้นานขนาดไหนด้วยการเอามันไปทำงานด้วยหนึ่งวัน เริ่มจากการใส่น้ำแข็งก่อนเลย แล้วก็เทน้ำตามเลยครับ แล้วก็ปิดฝาพร้อมเริ่มไปทำงานครับผม ผมเริ่มออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงแล้วก็ขับรถไปส่งของเรื่อยๆครับ และนี่ก็เที่ยงแล้วเรามาดูกันว่าน้ำแข็งจะละลายไปเท่าไหร่ และนี่ก็คือน้ำแข็งละลายไปประมาณครึ่งแก้วครับ เติมน้ำแล้วไปลุยงานกันต่อดีกว่าครับผม ขอดูดน้ำสักทีแล้วกัน แล้วเราก็ไปลุยงานกันต่อครับ นี่ก็ห้าโมงเย็นแล้ว เรามาดูกันว่าน้ำแข็งในแก้วจะเหลือเท่าไหร่ อ่ะ ขอดูน้ำให้หมดก่อน นี่ก็เป็นน้ำแข็งที่เหลืออยู่ครับ เหลือประมาณก้นแก้ว มาเติมน้ำเข้าไปอีกรอบนึงแล้วกลับบ้านกันดีกว่า ก่อนกลับขอดูดน้ำอีกสักทีหนึ่งแล้วกัน สรุปนะครับ แก้วเยติ TYESO ถือว่าใช้ดีเลย เก็บความเย็นได้นานพอสมควร ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ